นี่ก็คือบรรยากาศในตัวเมืองอำนาจเจริญนะครับ ขวามือบิ๊กซีนะครับ ซ้ายมือก็ศูนย์อีซูซุขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่ามีความเจริญพอสมควรนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้นะครับ เจริญนะครับ อำนาจเจริญ สมกับชื่อทีเดียวครับ ตรงไปตรงนี้ก็ไปที่ อุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงไปก็ไปที่อุบลราชธานี แล้วก็ เมื่อสักครู่เลี้ยวก็ไปที่พนานะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ที่ผมผ่านมาไม่มีสัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟปิดไว้หรือเขาไม่เปิดหรือสัญญาณเสียก็ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ขับผ่านรอดูตามจังหวะนะครับคุณผู้ชม ที่นี่คือใจกลางเมืองของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เมืองอำนาจเจริญนั่นเองนะครับ วันนี้ Sisaket Channel พาทุกท่านมาเที่ยวยังอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หรือว่าเมืองอำนาจเจริญนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า มีความเจริญพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ สมกับเป็นจังหวัดนะครับ อำนาจเจริญครับ นี่ครับผมกำลังขับรถ อยู่บนถนนเส้นหลักเลยนะครับ ของจังหวัดอำนาจเจริญครับ ตึกรามบ้านช่องนะครับ ก็ ขึ้น เป็นดอกเห็ดทีเดียวนะครับ ขวามือเมื่อสักครู่เป็นโรงเรียนอำนาจเจริญนะครับ รถราก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็เป็นศาลจังหวัด อำนาจเจริญนะครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทางด้านขวามือครับ สวนมิ่งเมืองเป็นสวนสาธารณะนะครับ สวนมิ่งเมืองเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ทางด้านขวามือผมเมื่อ สักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสวนมิ่งเมืองนะครับ ทางด้านซ้ายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นวัดนะครับคุณผู้ชม ข้างหน้าเป็นไฟแดงขนาดใหญ่นะครับ เป็นแยกใหญ่ของเขาเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นเขาบอกว่าบริเวณนี้นะครับ ก็ จะเป็นบริเวณที่จัดงานงิ้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมองดูนะครับ ทางด้านเขาบอกว่าให้มองทางด้าน ซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมครับ ติดสัญญาณไฟแดงพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมองดูว่าเขามีงาน อะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมองดูครับคุณผู้ชมว่ามันจะมีงานอะไรไหม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ มาดูที่ ตัวเมืองอำนาจเจริญนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงไปนี้ก็ไปอำเภอม่วง30นะครับ41กิโล ไปอุบลราชธานี ก็75กิโลเมตรนะครับ ที่ผม เห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศครับตัวเมือง Amnat Charoen นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับคุณผู้ชม ติดไฟแดงอีกแล้วครับ ติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ บริเวณศาลเจ้าครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามการรีวิวจังหวัดอำนาจเจริญจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ